ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาดูวิธีการในการบันทึกสื่อนะครับในกรณีที่เรามีจอภาพจอเดียวนะครับ ซึ่งในการมีจอภาพเดียวเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะสร้างความสับสนในการบันทึกให้กับ คนที่ต้องการบันทึกสื่อค่อนข้างมากทีเดียวนะครับ ก็เราจะมาดูวิธีการกันนะครับว่าทำอย่างไรนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ เราจะต้องทำการเซตนะครับซอสที่1นะครับเป็นตัวกล้อง Logitech ก่อนนะครับ ซึ่งในที่นี้เนี่ยเรากำลังถ่ายทำนะครับแล้วก็กล้องเนี่ย โฟกัสมาที่ตัวกล่อง Easy Studio Controller นะครับ ต่อมานะครับเราก็จะเลือกที่ซอสที่2นะครับ ซึ่งจะเป็น Display 1นะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าตัวหน้าจอของตัวโปรแกรมนะครับ มีลักษณะเหมือนกับการซ้อนภาพแบบไม่มีที่สิ้นสุดใช่ไหมครับ เราต้องจินตนาการภาพนะครับว่าตัวโปรแกรม Logitech Capture นะครับ มีลักษณะการทำงานเหมือนกระจกนะครับ เขาจะทำหน้าที่สะท้อนภาพใดๆก็ตามที่อยู่บนหน้าจอนะครับ ซึ่งในที่นี้ตอนนี้เราเปิดโปรแกรม Logitech Capture โปรแกรมเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพของโปรแกรมที่เขากำลังจะสะท้อนอยู่ก็คือตัวโปรแกรมของเขานั่นเองนะครับ ก็จะสะท้อนภาพแบบไม่มีที่สิ้นสุดให้เราเห็นแบบนี้นะครับ เมื่อเราต้องการบันทึกสื่อนะครับ เราสังเกตดูนะครับ เวลาเราเปิด PowerPoint นะครับขึ้นมาเนี่ยนะครับ จะสังเกตเห็นนะครับว่า ตัวหน้าต่างของตัวโปรแกรม PowerPoint เนี่ยก็มาปรากฏอยู่ในจอภาพของตัวโปรแกรม Logitech Capture เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เวลาเราต้องการบันทึกสื่อนะครับ เราจะต้องขยายหน้าจอให้เต็มนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหมายความว่าหน้าจอตอนนี้ สื่อที่เราต้องการบันทึกจะเป็น PowerPoint โปรแกรมเดียวเท่านั้นนะครับ เพราะว่าโปรแกรม Logitech Capture จะทำการสะท้อนอะไรก็ตามที่อยู่บนหน้าจอ นั่นหมายความว่าตอนนี้โปรแกรม Logitech Capture พร้อมที่จะบันทึกหน้าจอของตัวโปรแกรม PowerPoint แล้วนั่นเองนะครับ กลับมากันที่หน้าจอของซอสที่ 1 กันก่อนนะครับ หลังจากที่เราเข้าใจในหลักการของการทำงาน หน้าจอเดียวของตัวโปรแกรม Logitech Capture แล้วนะครับ ตอนนี้เราเตรียมสื่อให้พร้อมนะครับ แล้วก็เตรียมความพร้อมในการถ่ายทำนะครับ ซึ่งกุญแจสำคัญก็คือตัวกล่อง Easy Studio Controller นี้นะครับ หลักการทำงานของตัวโปรแกรม Logitech Capture นะครับ ก็คือเขาจะทำงานอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าเราจะเปิดโปรแกรมอะไรก็ตามนะครับ ดังนั้นเราต้องสลับตัวซอสให้ดีนะครับ ว่าเราเลือกวิดีโออยู่นะครับ หรือว่าเราเลือกสไลด์อยู่นะครับ ถ้าเกิดเรากดปุ่มสไลด์นะครับ จะเห็นว่าก็จะเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ไม่ว่าเราจะเปิดโปรแกรมอะไรมาก็ตามนะครับ การทำงานของตัวกล่องเนี่ยจะทำงานได้ตลอดเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเราเปิดสไลด์ PowerPoint ขึ้นมาแล้ว กล่องจะทำงานไม่ได้เพราะว่าไม่ได้อยู่ที่หน้าจอตัวโปรแกรม Logitech Capture นะครับ หลักการทำงานของโปรแกรม Logitech Capture นั่นคือทำงานตลอดเวลานั่นเองนะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมพร้อมต่อไปก็คือเราต้องเปิดสไลด์ PowerPoint หรือสื่ออื่นๆที่เราต้องการขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ทำการเตรียมรันหน้าจอให้เต็มนะครับ ตอนนี้เรามั่นใจแล้วนะครับว่า ซอสที่เราเลือกไว้ตอนแรกก็คือตัววิดีโอนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยถ้าเราพร้อมเนี่ยนะครับ ให้เรากดปุ่ม Record ทำการเริ่มบันทึกได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะต้องควบคุมว่า เราจะเปิดวิดีโอหรือจะเปิดสื่อนะครับ โดยผ่านกล่องนะครับ แต่เราจะไม่เห็นนะครับว่า Logitech Capture นั้นทำงานเป็นยังไงอยู่ เพราะว่าเราต้องเปิดสื่อเป็นหลักนะครับ ดังนั้นเนี่ยการซ้อมให้มีความเชี่ยวชาญชำนาญนะครับ แล้วก็คุ้นชินกับการใช้ตัวโปรแกรมนะครับ เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ต้องกล้าที่จะเริ่มบันทึกก่อนนะครับ แล้วก็เราจะเห็นความผิดพลาดนะครับ แล้วก็สามารถทำได้ดีขึ้นนะครับในครั้งต่อๆไปนั่นเองนะครับ